คือคือสองตัวเขาอั้นอยู่แล้ว เราไปสามตัวเลย ศูนย์ก็ได้นะศูนย์ผมก็มีลอตเตอรี่อยู่ เหลือมีแปดเก้าแปดกับศูนย์เก้าแปดนะครับ อยู่ประมาณนี้นะ
ผมก็ จะชอบอ่ะ
หกเก้าแปดถือว่าโอเคนะ คืออยู่ในในเซตที่ผมชี้อ่ะได้
สองสามหนึ่งอ่ะ
เก้าศูนย์สี่คือบอกคือคือ
สองสามหนึ่งอ่ะ
เก้าศูนย์สี่ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์เก้านี่นี่ได้ได้นะ คือถ้าเราจับประเด็นศูนย์อยู่หลักสิบบนน่ะได้ได้ เพราะเขาจะมีตัวโยงแค่ แค่ศูนย์กับสี่กับเก้าที่เป็นหลักสิบนะ แต่ถ้าเอาตัวเก่ามาคือเก้าเต็มเต็มอ่ะนะครับ อยู่ประมาณการคำนวณเนาะถ้าคุยไปก็ตัวเลขเป็นร้อยอะ นี่เรามองความน่าจะเป็นกับข้อมูลที่เราให้เห็นชัดตามที่เราชี้ให้เห็น เพื่อให้ตัดสินใจด้วยตัวเองว่าถ้าผม บอกว่าเก้าหลักสิบแบบนี้ ผมยืนยันอยู่ประมาณนี้ แต่ใครจะหลุดจากผมไปเป็นสี่หลักสิบก็ได้ศูนย์หลักสิบก็ได้อยู่ได้ประมาณประมาณนี้ แต่ผมจะชี้แนวทางให้ดูน้องนั้นจับเอง นะครับ
เห็นนะ
ฝันเห็นเพื่อนเก่าเลขเก่ามาตัว
อืม
นะครับ
เห็นลุงบอกว่าแล้วไอ้เนี่ยอาจารย์แม่ห้าหนึ่งอ่ะ
อาจารย์แม่อ๋อห้าหนึ่งได้
มันไปยังไง ถ้ามันหลุดจากตัวนี้เหรอ
ห้าหนึ่งคือมันเป็นอยู่ในกรอบแปดหลักแสนตัวเก่าอ่ะ ถ้าเขามา
ครับ
คือเขาจะเชื่อมแสดงว่าเขาเชื่อมหนึ่ง
ครับ
เขาไม่เชื่อมเก้าแบบนี้
อืม
สมมติหวยออกเก้าหนึ่งเก้าแบบนี้เขาเชื่อมหนึ่งเขาก็ดึง ดึงหนึ่งมาหลักหน่วยปั๊บก็ห้าหนึ่งตัวเดียวเลย โดดๆเลยอยู่ประมาณนี้ถ้าหนึ่งมานะ
อ๋อ
ตามดูตามสไตล์ก็อยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้
เนี่ย เอาดูอาจารย์แม่หน่อยครับ
ล่างหนึ่งแปดมาได้ไหมผมมอง ช่วงชั่วโมงนี้ไม่ได้มองล่างเลยนะ บอกให้ อยากเอาสามตัว
อืม
พายุฝนมามีลุ้นแน่แต่ลุงป๋องบอกว่าเราเคยโดนเนาะ
ทุลักทุเลนะให้ดูภาพนี่
<laughs> ก็เพราะทุลักทุเลอะไรเราก็โดนทุกทีอะ
โอ้ยให้โดนจังๆนะ
แปดศูนย์ห้าผมพยายามขอเป็นตัดเป็นสองตัวก่อนนะ นะสี่หกแปดผมชอบมากกว่าตัวหน้านะสี่แปดหก หกสี่แปดสี่หกอะไรแบบนี้ผมจะชอบมากกว่า
อ่าไหนว่าลุงเขียนให้แล้วอ่ะอ่ะดูอีกรอบนึงช่องนี้ลมกำลังดี
คือผมชอบ
ฟังนะ
สี่สามแปด
ครับ
สี่เก้าแปดหรือจะเป็นสองเก้าแปดก็ได้ผมชอบอยู่สองตัวนี้เลขตัวหนึ่ง
ครับ นี่แหละ
ถ้าเป็นเก้าหนึ่ง
ครับ
มีห้าเก้าหนึ่งกับสามเก้าหนึ่งนะก็จะมีอยู่สองตัวนี้ นอกนั้นผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่แต่ออกได้หมดนะไม่ว่าเก้าหก
แล้วข้างล่างล่ะครับ
ล่างผมจะชอบ
อ่า ไล่มาเรื่อยๆนะ เอฟ ซี นะ
ล่างเหรอ
อืม
ล่างปกติมันตามเห็นตั้งแต่ช็อตแรกเก้าสามนะ
ไม่ตัวสีแดงๆข้างล่างนี่ผมพูด
อ๋อตัวแดงข้างล่างเหรอ
<laughs> ตัวแดงข้างล่างนี่เออ
โอ้นี่มันมันมันหนึ่งศูนย์แต่ว่าถ้าเอียงเลยเป็นศูนย์เจ็ดเนาะ
นี่ นี่ เก้าศูนย์เจ็ดอ่ะหกเอาเจ็ดศูนย์
อ๋อเก้าศูนย์เจ็ดเหรอ เอาสองตัวพอแล้วมั้ง
โอเคนะครับ
นี่อาจารย์แม่นะ
อืมเนี่ยถามกัน
ให้ดูเลยก็ได้นี่
กดแล้วต้องชี้
นี่ของปี ปีนี้หรือเปล่าปีหรือปีหกสี่ใกล้ๆกันคือครั้งสุดท้ายที่ออกสามหลักแสน
ดูนะครับ
นี่สามหลักแสนนะแล้วหวยก็ออก สามแปดหก
หก
สามเจ็ดสองปั๊บริงงวดต่อมาเขาก็ยกสามเจ็ดมาออกเลยเห็นไหม
เจ็ด สอง นี่อีกสไตล์หนึ่งนะ
สไตล์นี้เป็นตัวชัดเจนแล้วก็ทีนี้มาดูหวยงวดออกใหม่ๆนี่ผมไปเขียนห้าศูนย์ไว้ก่อน
มอง อ่ามองเห็นไหม
ไม่รู้บังเอิญไปเขียนยังไงไม่รู้
อืม
เนี่ยหวยมันออกสามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้าทีนี้ ถ้าเรามาดูอ่ะ เขาจะดึงเก้ากับหนึ่งมาตัวหนึ่งถ้าเขายกเก้าหนึ่งมันก็ถือว่าง่ายเลย
หลักร้อยหาเอา
หลักร้อยหาเอารูดได้แต่ทีนี้ถ้าเขายกเก้ามาตัวเดียว คือปัญหาหน่อยว่าเราจะเป็นเก้าอะไร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ก็น่าเห็นไหมเก้าห้าเป็นตัวเก่าเก้าเจ็ดมันพ่วงไปหมดอะ
อืม
แต่ตัวที่หายไปคือเก้าสี่ที่ไม่ค่อยเห็น
อืม
นะครับก็
ชัดเจนนะจ๊ะ
คืออันนี้คือ เขาเดินมาตรงไหนเมื่อกี้เขาซ้ำหนึ่งแล้ว
ครับ
ทุกอย่างมันชี้ได้หมด
อืม
ที่ อืมทำไมผมกลัวเลขรถผมมานะ
อ่า ประเด็น ประเด็นเลขศูนย์หน่อยลุง
นี่ถ้าประเด็นแบบนี้เพราะว่าศูนย์สามเจ็ดเห็นไหม
ครับ
นี่หลักเดินของหลักสิบคือเก้าแปดศูนย์สามปั๊บ ถ้าก็ไปพ่วงเจ็ดศูนย์อีกได้ไหมเลขรถผมก็อยู่ตรงนี้
ก็เจ็ดศูนย์หกอยู่ข้างบน
หกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์หกเลยคือ
เออ
สี่ตัวนี้เลขรถแอดชัดกับรถผมอยู่ตรงนี้
ครับ ครบหมดเลย
ถามว่าออกได้ไม่ได้ด้วยตรงนี้ เพราะตำแหน่งมันอยู่คาบเส้นพอดีมันออกได้ด้วย แต่ว่า
ถ้าศูนย์ ถ้าศูนย์ไม่ผ่ามาตรง
ถ้าศูนย์ไม่เข้านะก็อยู่ตรงนี้ถ้าศูนย์เข้าก็อยู่ตรงนี้ล่ะคือเก้าเราก็อยู่ตรงนี้คือมันจะเป็นโซนเดียวกันเพราะว่าการออกของ
อืม ครับ
สามหลักแสนเราไปดูสไตล์เขาอะ ส่วนมากถ้าสามหลักแสนมาเขาจะมีเจ็ดกองอยู่ข้างหน้าไม่งั้นเขาปูมาข้างหลังก่อนมาเล็กล่างก่อนแล้วก็โยนมาข้างหน้า โยนมาข้างหน้าก็เอาสามมาขั้นแล้วก็ตบลงมาข้างเห็นไหมดูสังเกตดูนะ เจ็ดเขามาจะมามาช่วงช่วงช่วงท้ายก่อน แล้วก็มาโยนมาข้างหน้าเห็นไหม ก่อนที่จะออกสามหลักแสนก็จะเป็นเจ็ดไม่เกินเจ็ดกับเก้าอะไรอยู่ประมาณนี้ อันนี้ของปัจจุบันนะ ทีนี้เราไปไปดูของอดีต สามหลักแสนเอาให้ดูก่อนเลยชัดชัดเจนเลยนี่ สามหลักแสนนะ นะ สามหลักแสนปั๊บนี่เขามาออกเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเลยไหมทีนี้เราว่า มันจะไม่ซ้ำหรอกผมว่ามันจะต้องเปลี่ยนหลัก เก้าเป็นเก้าเลยเก้าแปดก็ได้เห็นไหมนี่ นี่มันมีบอกหมดสี่เก้าแปด ก็อยู่โซนนี้แหละหวยอยู่โซนนี้ไม่งั้นออกตัวเก่าก็เก้าหนึ่งมีแค่นั้น
อืม ฟังนะ
สี่สามแปด
ครับ
สี่เก้าแปดหรือจะเป็นสองเก้าแปดก็ได้ผมชอบอยู่สองตัวนี้เลขตัวหนึ่ง
ครับ นี่แหละ
ถ้าเป็นเก้าหนึ่ง
ครับ
มีห้าเก้าหนึ่งกับสามเก้าหนึ่งนะก็จะมีอยู่สองตัวนี้ นอกนั้นผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่แต่ออกได้หมดนะไม่ว่าเก้าหก
แล้วข้างล่างล่ะครับ
ล่างผมจะชอบ
อ่าไล่มาเรื่อยๆนะ เอฟ ซี นะ
ล่างเหรอ
อืม
ล่างปกติมันตามเห็นตั้งแต่ช็อตแรกเก้าสามนะ
ไม่ตัวสีแดงๆข้างล่างนี่ผมพูด
อ๋อตัวแดงข้างล่างเหรอ
<laughs> ตัวแดงข้างล่างนี่เออ
โอ้นี่มันมันมันหนึ่งศูนย์แต่ว่าถ้าเอียงเลยเป็นศูนย์เจ็ดเนาะ
นี่ นี่ เก้าศูนย์เจ็ดอ่ะหกเอาเจ็ดศูนย์
อ๋อเก้าศูนย์เจ็ดเหรอ เอาสองตัวพอแล้วมั้ง
โอเคนะครับ
นี่อาจารย์แม่นะ
อืมนะถามกันมา
คือสองตัวเขาอั้นอยู่แล้วเราไปสามตัวเลย ศูนย์ก็ได้นะศูนย์ผมก็มีลอตเตอรี่อยู่ เหลือมีแปดเก้าแปดกับศูนย์เก้าแปดนะครับอยู่ประมาณนี้นะการคำนวณเนาะถ้าคุยไปก็ตัวเลขเป็นร้อยอะ นี่เรามองความน่าจะเป็นกับข้อมูลที่เราให้เห็นชัดตามที่เราชี้ให้เห็น แล้วให้ตัดสินใจด้วยตัวเองว่าถ้าผม บอกว่าเก้าหลักสิบอันนี้ ผมยืนยันอยู่ประมาณนี้แต่ใครจะหลุดจากผมไปเป็นสี่หลักสิบก็ได้ศูนย์หลักสิบก็ได้อยู่ได้ประมาณประประมาณนี้แต่ผมจะชี้แนวทางให้ดูน้องนั้นจับเอง นะครับ
เห็นนะ
ฝันเห็นเพื่อนเก่าเลขเก่ามาตัว
อืม
นะครับ
เห็นลุงบอกว่าแล้วไอ้เนี่ยอาจารย์แม่ ห้าหนึ่งอ่ะ
อาจารย์แม่อ๋อห้าหนึ่งได้
มันไปยังไง ถ้ามันหลุดจากตัวนี้เหรอ
ห้าหนึ่งคือมันเป็นอยู่ในกรอบแปดหลักแสนตัวเก่าอ่ะถ้าเขามา
ครับ
คือเขาจะเชื่อมแสดงว่าเขาเชื่อมหนึ่ง
ครับ
เขาไม่เชื่อมเก้าแบบนี้
อืม
สมมติหวยออกเก้าหนึ่งเก้าแบบนี้เขาเชื่อมหนึ่งเขาก็ดึง ดึงหนึ่งมาหลักหน่วยปั๊บก็ห้าหนึ่งตัวเดียวเลยโดดๆเลยอยู่ประมาณนี้ถ้าหนึ่งมานะ
อ๋อ
ตามดูตามสไตล์ก็อยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้
เนี่ย ขอดูอาจารย์แม่หน่อยครับ
ล่างหนึ่งแปดมาได้ไหมผมมอง ช่วงชั่วโมงนี้ไม่ได้มองล่างเลยนะบอกให้ อยากเอาสามตัว
อืม
พายุฝนมามีลุ้นแน่แต่ลุงป๋องบอกว่าเราเคยโดนเนาะ
ทุลักทุเลนะให้ดูภาพนี่
<laughs> ก็เพราะทุลักทุเลอะไรเราก็โดนทุกทีอะ
<laughs> โอ้ยให้โดนจังๆ
แปดศูนย์ห้าผมพยายามขอเป็นตัดเป็นสองตัวก่อนนะ
อืม
นะสี่หกแปดผมชอบมากกว่าตัวหน้านะสี่แปดหก หกสี่แปดสี่หกอะไรแบบนี้ผมจะชอบมากกว่า
อ่าไหนว่าลุงเขียนให้แล้วอ่ะอ่ะดูอีกรอบนึงช่องนี้ลมกำลังดี
คือผมชอบ
ฟังนะ
สี่สามแปด
ครับ
สี่เก้าแปดหรือจะเป็นสองเก้าแปดก็ได้ผมชอบอยู่สองตัวนี้เลขตัวหนึ่ง
ครับ นี่แหละ
ถ้าเป็นเก้าหนึ่ง
ครับ
มีห้าเก้าหนึ่งกับสามเก้าหนึ่งนะก็จะมีอยู่สองตัวนี้ นอกนั้นผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่แต่ออกได้หมดนะไม่ว่าเก้าหก
แล้วข้างล่างล่ะครับ
ล่างผมจะชอบ
อ่า ไล่มาเรื่อยๆนะ เอฟ ซี นะ
ล่าง
อืม
ล่างปกติมันตามเห็นตั้งแต่ช็อตแรกเก้าสามนะ
ไม่ตัวสีแดงๆข้างล่างนี่ผมพูด
อ๋อตัวแดงข้างล่างเหรอ
<laughs> ตัวแดงข้างล่างนี่เออ
โอ้นี่มันมันมันหนึ่งศูนย์แต่ว่าถ้าเอียงเลยเป็นศูนย์เจ็ดเนาะ
นี่ นี่ เก้าศูนย์เจ็ดอ่ะหกเอาเจ็ดศูนย์
อ๋อเก้าศูนย์เจ็ดเหรอ เอาสองตัวพอแล้วมั้ง
โอเคนะครับ
นี่อาจารย์แม่นะ
อืมนะถามกันมา